ใหม่นะครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องเช้าๆนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ยี่สิบสามนี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พี่น้องครับ คือตอนนี้ ผมกำลังจะไปดูไปพอวัวในคอกนะครับ พอดีมีลุงเปิ้นโทรมานะครับว่า มีงัวงามตัวหนึ่งนะครับ เป็นงัวปู้นะครับ ผมงัวผู้ปู้หนุ่มนะครับ ปู้น้อยนะครับ อ่างามนะครับผม อ่าส่งวิดีโอมาให้ผมดูแล้วก็พอใจได้ครับ แต่ตอนนี้ผมจะไปดูตัวจริงนะครับ คืองัวปู้เนี่ยมี เอฟ ซี นะครับ เปิ้นขอไว้ว่าถ้าปะงามๆเนี่ยคือบอกผมกำ อ่าแต่เจ้าผมก็โทรไปหาเปิ้ลแล้วครับ บอกแล้วว่ามี อ่าลุงเปิ้ลโทรมาบอกได้งัวงามงัวปู้มาตัวหนึ่งยังงามยังแดงกระแดงครับ ผมหันวิดีโอละแต่ตอนนี้ผมกำลังจะไปดูตัวจริงนะครับ ถ้า มันงามหรือว่ามันผ่านตาผมนะครับอ่า เอฟ ซี เปิ้ลก็บอกว่า ถ้าผ่านตาผม ถ้าผมว่าดี ก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคาพิจารณากันครับ เพราะว่าเปิ้ลอยากได้ไปคุมฝูงนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องครับอ่านพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมกันนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันเลยครับ ผมไปดูพร้อมกันเลยครับนี่ครับ ผมจะเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องหน้านะครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับ เอาไปพร้อมกันเลยครับ อาจจะใช้เวลาเดินทางสักหน่อยนะครับ พี่น้องครับ อ่าใช้เวลาเดินทางสักหน่อยครับ ขออภัยตัวนะครับ ผมพอดีบะมีกันสั้นนะครับ วันนี้ ผมอยู่ในรถนะครับ ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ อ่าสำหรับ ทักทายกันมาได้นะครับ พี่น้องครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมกันนะครับ บางทีขับรถเราก็ต้องระวังตัวนะครับ ผมเพราะว่า ถนนหนทางเนาะครับเนาะ ในหมู่บ้านหรือว่าจะไปทางแบบพอดีเพิ่นอาจจะบ่ระวังแต่เราบ่ต้องไปให้ คนอื่นระวังนะครับ ผมขับรถนี่เราระวังตัวเองเราดีที่สุดนะครับ นะครับ ไปพร้อมกันเลยครับ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ พี่น้องครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับ ผม สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง ชาววัวทุกท่านนะครับ ผม บ่มีคลิป กาดงัวนะครับ อ่ะก็ไปดูอีกนะครับ ผมไปดูกันสดๆนี่เลยครับ อ่าพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันมาได้นะครับผม อ่า สัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็น จะได้พ้องครับ ทักกันเข้ามาได้ครับ สวัสดีนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับ ใช้เวลาเดินทางสักหน่อยครับผม ครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมอยู่นะครับผม แต่ตอนนี้ ยังมาถึงเตื้อนะครับยังยังมาถึงเตื้อนะครับผมเดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม ไปดูกันแบบสดๆนี่แหละครับ โอ้ย รถ รถ รถก็มีนักอยู่นะครับ <coughs> สวนกันไปสวนกันมานะครับผม ทางกว้างนะครับผม เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ทางหมู่บ้านลัดไปนะครับ โอ้ ซ้ำ ซ้ำมีรถขนเหล็กนะครับ <laughs> อยู่ทางหน้าครับผม ใช้เวลาเดินทางสักหน่อยนะครับพี่น้องครับ เอ่อ โอ้ย เออ แซงไปนะ ผมก็จะได้แซงไปพ่องครับ มันมีรถน้ำแข็งจอดอยู่ข้างหน้านะครับ อ่า นี่ครับ ล่องไปนะครับ เดี๋ยว นี่จังหวะแซงก็จะแซงไปครับ วันนี้เราจะไปชมงัวนะครับงัวงามนะครับ เบื้องต้นผมเห็นวิดีโอแล้วครับหันวิดีโอแล้ว แต่จะไปดูตัวจริงนะครับไปดูตัวแต้นะครับ เอาละครับแซงละ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้รับชมอยู่นะครับผม อ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู งัวในคอกนะครับ อ่า เปิ้นส่งวิดีโอมาแล้วนะครับเป็นงัวปู้นะครับผม อ่าที่ เอฟ ซี พี่น้องเขาได้ ได้ ได้บอกได้ได้สั่งไว้นะครับว่าถ้าปะงามๆฮื้อส่งข่าวอันนี้ผมก็จะมาดูฮื้อนะครับ อ่า ยังมาถึงเตื้อนะครับ หัวสั่นดึกๆครับพี่น้องครับ <laughs> หัวสั่นดึกๆครับสมาร์ทเลยครับผม นี่นะครับ เส้นทางของคนเลี้ยงงัวหรือว่าคนที่จะ ซื้องัวขายงัวครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ยังมาถึงที่หมายนะครับผม ใจเย็นๆหน่อยนะครับ บ้านเราปากก๋อยนะครับผม <laughs> สันมาหกฟ้าอยู่ตังใดนะครับ <laughs> บ้านเราภูเสือนะครับ ติดตามกันไปครับพี่น้องครับ ว่าไปถึงแล้วจะเป็นจะได้ครับ อ่า ผมก็มีพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาที่บอกให้ผมช่วยดูงัวสั่งงัวอ่านี่นะครับอัน เป็นงัวแม่ลูกนะครับงัวแม่ลูกแม่โบดลูกแดงนะครับ พี่น้องครับ อ่าผมก็ พยายามจะหาให้อยู่นะครับผม โอ้นี่ซ้ำทำทางใหม่นะครับ ถนนหนทางแคบ ไปดูครับไปดู อ๋อ พี่น้องครับเดี๋ยว ทางแคบนะครับทำทางมันจะใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวผมจะ หยุดคลิปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเปิ้ลเดี๋ยวผมจะ เอามาป้ากันนำกำครับเดี๋ยวผมจะไล่สดนำกำครับอ่าไปถึงบ้านเจ้าของงัวก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามกันไปครับติดตามแฮมแฮมสักสักสักขอเวลาสักหน่อยครับเดี๋ยวผมเดินทางไปถึงบ้านเปิ้ลก่อนครับผม ขอบคุณเจ้านะครับที่ติดตามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอป้ากันไหมครับ รอไปถึงบ้านก่อนครับผม